สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องสไตล์เจนงค์ค่ะ เพื่อนๆเปิดคลิปมาเห็นถาดโหลดเนาะเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้นะคะเจนงค์สิมาย้ายกระดูกของพ่อนะคะเพื่อนๆ ไปไว้ทางอื่นก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นสิเฮ็ดกำแพงใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็จะเซตคอนโดให้อยู่นะคะ คอนโดของพ่อแม่เนาะพ่อแม่เจนงค์เสียแล้วนะคะเพื่อนๆ พูนหาถาดสีฟ้าๆอยู่ข้างในนะคะพ่อ พ่อกับแม่นะคะเอากระดูกมาไว้ร่วมกันนะคะเพื่อนๆ พูนไปทางพุ่น ไปทางพุ่นสุดๆพุ่นค่ะเป็นของอ่ะแฟนเก่าเจนงนะคะเพื่อนของอ่ะพ่อใหญ่เจรัตเนาะเพื่อนๆเนาะเพิ่นเสียชีวิตที่บ้านเจนงนะคะ เจนงก็เลยเอากระดูกเพิ่นมาไว้วัดเนาะเพื่อนๆ เพิ่นสิตัดต้นไม้ใหญ่นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ ต้นย่างใหญ่แล้วเพื่อนๆเนาะเพิ่นสิปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงใหม่นะคะเพื่อนๆสิปรับปรุงวัดใหม่นะเพื่อนๆเนาะ เพิ่นก็เลยสิให้รื้อออกนะคะ เอาถาดออกนะคะตรงไหนที่ถาดเพิ่นยังไม่ไหม้อยู่เพิ่นก็จะให้เก็บเอาถาดไปไว้ฟังทางหนึ่งทางพูนนะคะทางมุมทางพุ่นก่อนนะคะเพื่อนๆทางพูน มองเม่นเผาศพพุ่นนะคะเพิ่นสิให้ย้ายไปไว้ทางพุ่นเนาะแล้วก็อันใดที่ว่าเก่าแล้วเพิ่นก็สิทุบทำลายให้นะคะเพื่อนๆแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดคอนโดใหม่นะเฮ็ดกำแพงแล้วก็เฮ็ดเป็นช่องไว้กระดูกนะเพื่อนๆเนาะ ก็สิมีซื้อข้างล่างนะคะให้ แล้วก็กระดูกก็ให้เอาเป็นอ่าโกดกระดูกเฮาแล้วก็เขียนซื้อใส่ในโกดเนาะ เก็บไว้นะคะพอแม่แล้วก็ของพ่อใหญ่เจรัตนะคะของเจนงมีสามคนนะคะเพื่อนๆมื้อนี้ มาย้ายนะคะ เดี๋ยวตามเบิ่งขั้นตอนตอนย้ายเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่เป็นที่ส่งน้ำผ่าบ้านเจนงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นรถของป้าบ้านเนาะเพื่อนๆเนาะ พูนค่ะบ้านวัดบ้านเจนงนะคะเพื่อนๆเสียให้เบิ่งทิวทัศน์วัดบ้านเจนงเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ วัดกว้างกว้างนะคะ นี่จะร่มรื่นมากเลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามแบบบ้านเฮาเนาะเพื่อนๆเนาะ วัดเจนงก็เป็นคนบ้านนี้มาตั้งแต่เกิดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่นศีรษะเจดีย์ของหลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์เก่านะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อเปียนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เพิ่นสีสร้างนะคะขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีนะวัดราชสามัคคีนะคะหนึ่งบุญหนึ่งกองนะคะ อยู่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ สิบสามสิบถึงสิบห้านะคะสงกรานต์พอดีเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะเพิ่นสีสร้างนะคะสร้างถาดให้หลวงพ่อนะคะนี่หลวงพ่อองค์เก่าเนาะเพื่อนๆเนาะเจ้าอาวาสเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆกำลังรออยู่ค่ะเพื่อนๆรอให้เพิ่นในพิธีแล้วกันเนาะ ง่ายกระดูกนะคะเพื่อนๆง่ายกระดูกพ่อกับแม่เนาะ ไปง่ายพ่อใหญ่เจรัตน้ำนะคะ ดีใจ
แม่หม่อมเพิ่นว่า ท่านสมัยตั้งแต่รุ่นเก่าน้ำเบิ้ง
เพิ่นกำลังสิมาให้ยายให้นะเพื่อนๆ เรามาทำการย้าย พิธีเผาศพบ้านเจนงนะคะเพื่อนๆ อืมต้นหญ้าไงนะคะเพื่อนๆภาษีตัดนะคะ ปลูกแต่เจนงเป็นเด็กหน่อยนะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อใหญ่ละปลูกเนาะก็เสียชีวิตแล้วนะคะ อืมมองเจ้าวัดเพิ่นอยู่นะเพื่อนๆเนาะ
อันบ่ทันฮู้เพิ่นเพิ่นสิเอาอันนี้ล่ะเอาออกมาแล้วเพิ่นสิไว้ร่วมกัน ถ้าเฮาบ่มีถาดไว้เฮาก็ไปไว้ถ้าเฮามี
หลวงพ่อเพิ่นกำลังทำพิธีนะคะเพื่อนๆ กำลังปลดปล่อยเนาะสิให้ย้ายโกศกระดูกนะคะไปไว้ทางอื่นเนาะเพื่อนๆเนาะ ตามเบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อว่าจะเป็นแบบใดต่อนะคะ เพื่อนๆเป็นพิธีถวายซองนะคะถวายซองเนาะเพื่อนๆเนาะ ถวายเป็นประบ้านนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆโกรธของอีแม่หายนะจ๊ะเพื่อนๆกำลังจะตามหานะคะ นี่เห็นแต่ของพ่อกับของพ่อยายเจรัตเนาะ ของแม่ยายผานจ้าก็ปิวตกไปใส่นะคะเพื่อนๆกำลังหาอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ ตามมาหลุนซอยกันนะคะว่าเจน้องสิพอบอเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆคอนโดที่เป็นไว้กระดูกเนาะเพื่อนๆเนาะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
ทูบเนี่ยก็ไว้ถ้า
ส่วนประวานเพิ่นกำลังเอาเอาอีพอกับพ่อยายเจรัตมาเก็บไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ
กินข้าวน้ำเด้อนี่ พอเห็นหงเห็นหนอีพออีแม่
สรุปของอีแม่บ่เห็นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจน้องสิไปซื้อเป็น
ของอีแม่บ่เห็นกลับมาในอีพอนี่ล่ะเด้อมานำกันโลด
เออมานำกันเด้อแม่เอ้ยเดี๋ยวลูกสิไปเอาโกดมาไว้ให้
นี่ล่ะ เชิญขึ้นอยู่น้ำกันนี่ล่ะ
เออ
เนี่ยมันก็สิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้สุอย่างหั่นล่ะ
อยู่สกอน นี่แหละก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
ซื้อพวงมาลัยซื้อหยังมาเปลี่ยนให้ใหม่
เพื่อนๆคลิปนี้พี่นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เด้อเพื่อนๆเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่หน้านะคะเจน้องพามาใหญ่กระดูกพ่อแม่มาไว้พี่นะเพื่อนๆเนาะ เจอกันใหม่เด้อเพื่อนๆเด้อคลิปนี้พี่นี่ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า
เพิ่นได้เขียนซื้อบ่ กันเนี่ยเห็นบ่
สวัสดีค่ะ